สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าคลิปนี้ก็สิมาหา เตรียมเครื่องเห็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องว่าเห็ดน้ำข้าวปุ้นกินมื้ออื่นแล้วก็คิดยากเนาะบ่ได้เห็ดกินรายเดือนเลยพี่น้องเลย ทางหลังเฮาก็สิเป็น ง่วนมาหานอนซนห่ม อยู่เฮือนก็มีอยู่ค่ะแต่ก็มันบ่ค่อยลายเวลาเฮาเห็ดกินหั่นกินนี่เฮาก็ขุดได้เลยมันบ่มีตัวอ่อนมันเนาะ ขุดเลยจนสิเบิดเงาหนึงเลยพี่น้องอยู่หน้ากะ มาหน้าก็สิขุดมื้อเลยมื้อนี้ นี่ อยู่ส่วนตัวน่ะมันเป็นดินแบบ แข็งๆดินด่างเด้พี่น้องมันบ่งามนี่ดินในที่นี่ดินผุผุยมันก็งาม ควยจิหล่อ บักมุม ขุดบ่หลายดอกสักน้อยหนึ่งไปพานบางๆบางๆใส่ อึ๊บนี่ควยจิหล่อเขามาเห็ดอยู่ในสวน จักสิขุดบ่ขุดลงเถื่อก็บ่ได้ขุดจิหล่อมึง โอ้ยข้าวยาก อันนี้เป็นข่าป่าอันนี้ใบน้อยๆนี่ข่าป่า ค่อยหมักลายข่าป่าข่าป่าเริ่มสิสูญพันธุ์เลยอยู่ป่า มันบ่ค่อยมีแล้วก็เลยปลูกไว้ ปลูกไว้เป็นปีสองปีเลยมั้งก็เลยซ้ำ ข่าป่ามีอยู่สองเหงากับ นะหัน กับกอตัวนี้พี่น้อง กับกอตัวนั้นก็เป็นข่าป่ากอมันบ่ค่อยใหญ่เนาะ ข่าบ้านมีจักกอหนึ่ง สองสาม มียัง สี่ก่อข่าบ้าน หาขุดเอาต้นอ่อนไปเห็ดน้ำกระปุ้น เบิ่งมันพี่น้องนี่ มันม่วงๆนะเด้ ขี้ดินหอดใส่แล้วมันก็เป็นติ่งขึ้นได้นี่นี่นี่ก็หัวมันเลยแต่ว่ามันบ่มีดินมันเลยกลายเป็นแนวนี้นี่ นี่พี่น้อง มันม่วงๆที่เอามาแต่บ้านพอไว้ใส่เพิ่นเอามาปลูกไว้ เอาขี้ดินโปะใส่เบิ่งได้หัวมันขึ้นมานี่ นี่ แล้วเอาดินโปะไว้เบิ่งขุดโปะไว้ก่อน นี่ก็มากมันมันแล้วนี่เขาหลอกเขาเลยหัวมันเบิดเลยนี่ นี่ป้านี่ สีมันงามงามแต่ติดเล็บคน มันเป็นติ่งนี่ค่ะแม่นมีขี้ดินนี่มันกะขี้ดินทมนี่มันกะนี่ นี่เกิดเห็นบ่นี่ นี่เนี่ยขวดจีหลอ จีหลอไข่แล้วยามนี่
มุม มึง
บักมุม
เข้าไปยังเบิ้ง ออกมาเลย
<laughs> บักมุมจะเข้าไปขวัดอีกเลย แฮงลี่เลยบัดนี้ พ่อเพิ่นว่าให้ขุดเอาทั้งแคมหัว ลามออกมันลามออกแคมหัว ขุดผังทั้งแคมหัวกัน หลังหินนี่ กินได้ใบมันพี่น้อง นี่ก็เครือมันนี่แหละค่ะมันคือเมื่อกี้นี่ข่อยว่านี่เครือ มันม่วงๆแล้วแหละ โอ้หูลำมันออกนอกเป็น ซับคันแล้ว เกือบมันซับเครือมัน เห็ดข้าวปุ้นเอาตัวแบบนี้มัน นี่ก็มั่วเห็ดอยู่เห็ดกินแนวอื่นเนาะ ล้างน้ำซะก่อนพี่น้อง ทำนี่ก็พอเลยพี่น้องเอ้ย ถมขี้ดินไว้ก่อน นี่ยังมีหน่อมันมักลายถมไว้ก่อน ใบมะกรูดข่อยเก็บไว้เลยเนาะกำหนึ่ง ใบมะกรูดอยู่นะมีอยู่ต้นช่องต้นน้องแต่ว่ามันบ่ค่อยงาม ต้นหนึ่งบ่มีใบสักทีเลย ต้นหนึ่งพอมีใบอยู่เก็บเอาเมื่อ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกิน พูดว่าขายยาพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวหน้านูน คอยมามื้อน่ะมันบ่ทันได้ก้มซ้ำเนาะ กำลังแบบว่าซี่กำอยู่นะกำลังออก ลมแห้งนี่เด้อพี่น้องเอ้ยพวกนี้ผม หัวลมออกเลยคนเบิดบ่หรือจังใด คนบ่ได้ตกหลายมื้อเติบเลยได้ อันนี้กำลังแบบพอดีเมาพี่น้องเอ้ย มันไวได้เข้านี่ กำลังพอดีเมาจังหน่อยนี่ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งจักว่าได้เกี่ยวแล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่งได้เกี่ยวแน่นอนเขา เป็นข้าวดอข้าวดอบางคนก็สุกแล้ว งามอยู่คำงามสำนีเบิดคือสิดีเนาะ อันนั้นสิเป็นเข่ากลาง เข่าสิบเอ็ดเขาเอิ้นเข่าสิบเอ็ด มีเข่าสิบเอ็ดสิบสอง อันนี้ก็จะว่ามันงันห่วง บ่เทิงกับงันค่ะพี่น้อง งันห่วงก็คือเวลามันออกห่วงกว่ามันจะก้มกว่ามันจะสุกมันใช้เวลาเฮิงเติม มันสิบ่ไวคือเข่าตัวนั้นเนาะ ถ้าคือฝั่งไทยเพิ่นใส่ข้าวงันหลายหลายข้าวงันก็คือแบบว่าข้าวที่ใช้เวลารายเดือนกว่ามันจะสุกกว่ามันจะออกห่วงนะพี่น้อง แต่อยู่บ้านเขามันเป็นนาโน้นก็สิใส่ข้าวดอ แต่ก็ข้าวระดับกลางๆเขาเจ้าเอิ้นจังเอิ้นข้าวกลาง ก็งามอยู่แต่ว่า แถวหลุมสิบ่ค่อยงามปีนี้แถวบนไห่น้ำมัน ผักตบสวาเกิดแล้วมันก็บ่งามจักมันเป็นหยังมันขยายไปลายไห่ผักตบสวานะ ผู้ทางผู้เรืองเติบไปได้พี่น้องเลยบ่ บ่ฮอดเจ็ดมือสมบ่จักเพราะว่าคำมันได้เรืองแล้วมันไวๆอยู่ได้เข้า เริ่มเรืองเลยค่ะดิ กี่มือก็ได้เกี่ยวนะพี่น้อง บ่ฮอดห้ามือก็ได้เกี่ยวแล้วเพราะว่าหน้าเขาหยอดซ้ำให้นะมัน สุกเลย เรืองแหงเลย โอเคพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ ให้อยู่หน้ากับบ่มีหยังลายก็ประมาณนี้แหละแต่ละเทื่อมาให้มาหน้า มือใดคิดอยากออกมากะ ฝนบ่ตกก็ออกมาได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกก็ออกบ่ได้ เมื่อเที่ยงสก่อนผู้พรคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมเด้อไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง